เอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กันในช่อง GOLFMINITV นะครับ ตอนนี้อยู่กันในเกม Re Aetatis Re Aetatis นะครับ นะก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมอ่านชื่อไม่ค่อยเก่งนะครับก็นะครับเป็นเกมแนว MOBA นะครับผมเป็นเกมแนว MOBA นะก็รู้แค่นี้นะครับผมเดี๋ยว ผมมาสอนโหลดก่อนนะครับ อันดับแรกก็ มาโหลดกันที่ ทางด้าน เม้นปักหมุดเลยนะครับ ผมจะพูดอะไรผมงงไปหมดแล้วนะนะครับผมเม้นปักหมุดนะครับ แล้วก็กดเข้ามาในลิงก์ใช่ไหมครับ แล้วก็กดไปที่ดาวน์โหลดขวาบนได้เลยนะ กดดาวน์โหลดขวาบนเลยนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ รอมันโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ รอสักครู่หนึ่ง โอเคครับ ตอนนี้ก็มาแล้วเรากดรายละเอียดนะครับ แล้วก็รอโหลดเสร็จนะครับ แล้วเราก็ติดตั้งนะครับผมเดี๋ยวผมไปติดตั้งให้ดู นะครับ ตอนนี้ก็โหลดเสร็จแล้วนะครับ เรากดติดตั้งได้เลยนะครับ ตรงนี้ กดติดตั้งได้เลยนะ โอเคครับ ตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เรากดเปิดได้เลยนะครับ รอแป๊บหนึ่ง แค่นี้ก็ได้แอปทางด้านของ x7 Game มาแล้วนะครับผม อันดับต่อไปนะครับก็ หาเกมนะครับ เรากดค้นหาที่แว่นได้เลยนะครับ แล้วเราพิมพ์เข้าไปว่า 14255 นะครับ ผมก็จะกลายเป็นเกมนั้นนะ เกมที่ผมจะเล่นในวันนี้นะครับ นี่นะครับ ก็เจอเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรากดเข้าไปดูในเกมเลยนะครับ <laughs> ก็เป็นเกมนี้นั่นเอง นะครับผมนะ ก่อนที่เราจะไปเล่นเกมกันนะครับ เรามาเปิดตรงนี้กันก่อนนะสำหรับ booster เนี่ยครับผมต้องเปิดนะครับผมเพราะว่ามันจะทำให้เกมหายหน่วงนะครับ เพราะว่าถ้าเราเพิ่งเล่นนะครับ เราจะหน่วงมากเลยถ้าเราไม่เปิดนะครับเดี๋ยวเราก็ล็อกอินกันตามระบบระเบียบนะครับล็อกอินเสร็จก็เปิดได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับผมก็เดี๋ยวไปเจอกันในเกมนะครับ ตรงนี้ เอาละครับ ตอนนี้ก็อยู่กันในเกมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาล็อกอินลงชื่อเข้าใช้กันก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปเล่นเกมกันนะครับผมก็อันดับแรกนะครับผมก็สามารถเข้าไปล็อกอินใน Google ได้เลยนะครับ หรือว่าใครไม่อยากล็อกอินใน Google ก็สามารถลงชื่อเข้าใช้ด้วยอีเมลได้เลยนะครับ กดตรงข้างล่างตรงซ้ายมือนะครับมากดเนี่ย ทีหนึ่งแล้วก็จะเป็นคำว่ากล่องจดหมายนะครับ ให้เรานะครับกรอกอีเมลของเราไปเลยนะครับผม1อีเมลนะครับผมเดี๋ยวผมขอกรอกแป๊บหนึ่ง โอเคครับ เมื่อเรากรอกอีเมลเสร็จแล้วนะครับ กดรับรหัสได้เลยนะครับผม โอเคฮะ แล้วก็รอประมาณ 30 วินาทีนะ แค่นี้ก็น่าจะได้แล้วนะครับผม เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับ โอเคครับ รหัสผมก็มาแล้วนะ 201971ที่ผม เอ้า 201971 ผมพูดไว้ไม่ใช่เลยนะ ผมกลัวลืมนะครับ 201971กดเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับตอนนี้ แล้วก็กดเครื่องหมายมากกว่านะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเกมนี้มันจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวมาดูพร้อมกันนะครับผมได้ยินมาว่าเกมนี้มีระบบภาษาไทยด้วยนะครับ เดี๋ยวลองเล่นดูนะว่าจะมีหรือเปล่า ปั๊บ ระบบภาษาไทย ผมขอเข้าไปที่แอป x7 Game ก่อนนะครับ ที่มันลอยๆอยู่นะ ก็เข้ามาตรงนี้ครับ เครื่องมือหายไปไหนหมดล่ะพี่ โอเค มันน่าจะบั๊กอยู่นะ เดี๋ยวขอลองเข้าไปในเกมก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการเล่นเกมกันว่ามันจะเป็นยังไงนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเกมนี้มันเป็นยังไงนะ โอเคครับ ตอนนี้การแปลก็น่าจะเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ให้กดตรงนี้นะครับผม กดตรงนี้นะ ที่มันลอยๆอยู่นะครับ กดไปทีนึงนะครับ ปึ๊บ กดลองใช้นะครับ นี่ตรงนี้นะ กดแพทการแปลเกมตรงนี้นะครับ กดลองใช้ตอนนี้ไปเลย อ่ะ แล้ว กดลูกศรลงนะครับ แป๊บหนึ่งนะ มันจะช้าหน่อย โอเค กดลูกศรลงมาเนี่ยครับ แล้วก็ อ๋อ มันตอนนี้ยังไม่มีภาษาไทยนะ ตอนนี้มีภาษาอังกฤษ เวียดนาม อินโดนีเซีย แล้วก็โปรตุเกส ผมลองใช้ภาษาอังกฤษดูนะครับผม ตอนนี้ผมเลื่อนไปก็ยังไม่เจอภาษาไทยนะ ผมลองใช้ภาษาอังกฤษดูนะครับ โอเค เกมก็จะรีแป๊บหนึ่งนะครับ เกมมันก็จะรีใหม่ ก็จะกลายเป็นเกมภาษาอังกฤษนั่นเองนะครับผม ตอนนี้ทางแอป x7 Game ก็มีระบบนี้มานะครับ การแปลมานะ เดี๋ยวเราลอง ดูว่ามันจะเป็นยังไงนะ โอเคครับ ตอนนี้ก็ระบบการแปลก็เป็นภาษาอังกฤษแล้วนะ จากภาษาจีนเมื่อกี้นี้ครับผม นี่ก็คือ เหมือนบอกว่า กิจกรรมต่างๆนะ อีเวนต์ต่างๆนะ เรากดกากบาทไปก่อน อ๋อ ตรงนี้ก็ยังเป็นภาษาจีนอยู่เนี่ยครับผม แต่มันมีภาษาอังกฤษแทรกซึมเข้ามาเห็นไหม มีภาษาอังกฤษแทรกซึมเข้ามาเนี่ยครับ เดี๋ยวเราลองไปดูนะครับ นี่ตรงนี้เป็นภาษาอังกฤษนะ ดูคำอ่านนะครับ แล้วก็เป็น loading เป็นภาษาอังกฤษ นะ ก็ประมาณนี้นะครับผม ระบบการแปลก็ จะประมาณนี้นะครับ ก็จะอาจจะไม่แปลทั้งหมดในเกมนะครับ แต่มันก็จะแปลให้นะครับผมสำหรับใครที่ อ่านภาษาอังกฤษ เอ้ย อ่านภาษาจีนไม่ออกนะครับผม โอเค เดี๋ยวรอเกมมันมานะ โอเค ตอนนี้ก็มาอยู่ในเกมแล้วครับ นี่เป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะ นะครับมันก็จะมีจีนแซมๆเข้ามานะครับผม แต่ตอนนี้ยังไม่เข้าเกมเลยนะ ผมรออยู่ตรงนี้ เอ้ยมาแล้ว พูดถึงมาเอ้ยเป็นเกมแนว MOBA ด้วยนะ ผมเพิ่งสังเกตนะ เป็นเกมแนว MOBA นะ MOBA ใช่ไหม มันมีป้อมแล้วก็สามเลนอย่างนี้ มันก็น่าจะเป็น MOBA แหละนะครับผมโอ้ยผมเพิ่งเคยเล่นแนว MOBA ในแอปนี้นะ ดูว่ามันจะเป็นไง ลองเล่นดูนะ แล้วเป็นอนิเมะด้วยไง นะครับ เพราะว่าทาง x7game นะครับ ส่วนมากจะเป็นอนิเมะทั้งหมดเลยนะ ในเกม โอ้ยผมถนัดอยู่แล้วระดับนี้ครับ RV ผมก็เล่นมาเซียนแล้วนะฮะ นี่ RV ผมก็เล่นแค่นั้นเนี่ย RV ผมก็เล่นครับพี่ มาดิ มาดิ มาดิเคลียร์ creep ครับเคลียร์ creep เคลียร์ creep ไปอันนี้คือตัวอะไรอ่ะ ไม่มีชื่อด้วยนะ ulti บุ๊บโว้คล้ายๆเอลสูนะ เอลสูผสมกับไออะไรนะ ไม่ได้เล่นนานแล้วมันชื่ออะไรมะแวนเหรอ skill เนี้ยแวนเฮลซิงใช่ไหม skill นี้น่าจะเป็นเทวานัสนะ <laughs> มันพูดได้ มันพูดชื่อได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวสปอนเซอร์ถอนทำไงนี่โอเคครับ เราก็ตีป้อมไปชิวๆนะ เพราะว่าเกม MOBA ก็ต้องตีป้อมนะ นี่ครับ โอเค ตอนนี้ก็น่าจะจบ tutorial แล้วนะครับ ไปกันต่อนะ แต่ผมชอบอย่างหนึ่งที่เกมแนว MOBA มันมีเนื้อเรื่องนะครับผม โคตรแปลก แนว MOBA มีเนื้อเรื่องนะ น่าจะเป็นแบบ MOBA ไม่แบบขนาดนั้น ก็เหมือนแบบเกมทั่วไปที่มันมีเนื้อเรื่อง แต่อันนี้คือเนื้อเรื่องนี่มาตั้งแต่เปิดเกมเลยนะครับผม มาตั้งแต่ต้นเกมเลยนะ GG พอ GG พอ ไม่ได้ด้วย GGG GOLFMINITV ได้ไหม ได้ปะโอเคเอากดอะไรต่อเนี่ยฮัลโหลโอเคครับ เมื่อกี้มันน่าจะค้างนิดนึงนะ ก็อย่าไปลืมกดไอ้นี่กันด้วยนะ booster นะครับผม เพราะว่าถ้าไม่กดมันอาจจะหน่วงกว่านี้นะ โอเคครับ เราก็ไปกันต่อ Cancel โอเคครับ เกมค่อนข้างโหลดนานนิดนึงนะสำหรับเกมเนี่ยครับ ค่อนข้างที่จะโหลด map นานเลยทีเดียว เพราะว่าผมรอแบบประมาณ1นาทีได้นะครับ โอ้ my god ไม่ให้ไปเลนอื่นด้วยนะ ผมไปเลนล่างเลยนี่ใส่ carry let's go แล้วเราจะเข้าป่ายังไงอะ รู้ครับ อันนี้รู้อยู่ การ cancel skill นะ เขาบอกให้เดินไปตามนี้ นี่เรารู้จัก skill อยู่ คาเฟนี่ เออเนี่ย skill คาเฟนี่ชัวร์ เอ้า อ๋อเขาให้เราเก็บเลือดเนี่ย สอนเราเก็บเลือด เดี๋ยวผมเพิ่งเคยเล่น นอกจากเกมนั้นก็เพิ่งเคยเล่นเกมนี้แหละที่เป็นเกมแนว MOBA นะ อันนี้ก็ skill heal นะครับ Let's go เอาเมื่อกี้มันอยู่ในป่าไม่ใช่หรอ มันอยู่ไหนวะเฮ้ย เมื่อกี้ยังอยู่ในป่าไม่ใช่เหรอเอ้ย ping ping หน่วงครับหน่วง ping นิดนึงครับ โอ้ดูตัวละคร ดูตัวละครนะ เป็นอนิเมะนะ ตัวการ์ตูนเนี่ยครับ โอ้ ตัวนี้คุ้นๆนะตัวผู้ชายตัวนี้ ตีป้อมดิ โอ้ มันไม่มีให้เลือกตีป้อมและ creep นะครับตอนนี้ ไปฟาร์มก่อน ฟาร์มก่อน creep ยังไม่มา ฟาร์มเอาตังค์ โอ้ผมเซียนแนว MOBA อยู่ละนะครับ ผมตึง MOBA ผมตึงครับ MOBA ผมตึง เดี๋ยวนะ โอ้แต่ผม lag ว่ะทำไมวะ ตีป้อมก่อนพี่ โอเค ลูดครับลูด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  เฮ้ยเขาเกิดใหม่ได้ไงวะ ตัวอะไรเนี่ย ดึมดึมเรียบร้อย มาดิ มาดิครับพี่ ผมระดับโนหนึ่ง MOBA เก่งกับ AI อยู่แล้วผมอะ ราชา AI อันนี้เป็น buff นะครับ ผมตี buff ก่อน <coughs> เอ้ย หาย buff หาย buff หาย ลุมมันเพื่อน โอ้โห ขี้โคตรแรง อ๋อ เอ้ย เดี๋ยวนะ มันเป็น buff ติดคีหรือเปล่า ทำไมคีมันติดรัวๆเลยวะ โดน cancel skill ครับ ร้อย โดน last shot ด้วยฮะ โอ้ เลือดป้อมมีเลือดขาวด้วยนะ เลือดป้อมมีสีขาวเลยนะ ยิง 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 เรียบร้อยครับ แห้ง จบป้อมเลยครับ โอ้ เพื่อนใช้ skill อะ ปัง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  ยัด ยัด skill โอ้ แล้วเขาเคลียร์ creep หมดด้วยไง เฮ้ย เขาเล่นเป็นนะเนี่ย ทำเป็นเล่นนะ มาดิ โอ้โคตรแรง นี่สามทีตาย ซัมทีเดชซัมทีเดชโอ้แล้ว mana ผมหมดอะ buff แดง อันนี้ buff ฟ้าแน่เลย ซัมทีเดชซัมทีเดช ผมโดน stun นะโดน stun แหลกกันแหลกแหลกหน่วงหน่วงหน่วงอู้อู้อู้ my god โอ้ my god man แหลกจัดเลยอะ มาดิ มาดิ มาดิพี่ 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 เรียบร้อยอะ โอเค ก็เป็นเกมแนว MOBA เกมหนึ่งแล้วกันนะครับผมก็ สามารถมาเล่นกันได้นะครับ ใครมองหาแนว MOBA FPS ไม่ใช่ เออ MOBA นั่นแหละ นะครับผมแนวอนิเมะนะครับผมสามารถมาโหลดกันได้นะครับสำหรับเกมนี้นะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับลาไปก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมถ้ามีเกมอะไรมาแนะนำก็
เป็นในเธอได้ทุกอย่างแต่ไม่ได้เป็นตัวจริงให้เธอได้ทุกสิ่งแต่เธอก็ที่มันทุกอย่างเธอก็ให้ฉันรู้ออกที่เธอไม่ท้อฉันได้ไหม โอ้เธอไม่ต้องกลับมาอยากบอกกับเธอจริงจังเลยรักและ fuck you.